สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆ คนก็คงจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของชาวเกาหลีส่วนมากนะที่จะชอบเหยียดต่างชาติแล้วก็เหยียดกันเองด้วยในประเทศเลย เหยียดกระทั่งว่าการเรียนสูงเรียนต่ำโรงเรียนมหาลัยราคาถูกหรือเปล่าดีไหม เสื้อผ้าที่ใส่การเงินฐานะอาชีพ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมาก อันที่จริงแล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในเกาหลีเลยซะด้วยซ้ำมั้งคือสำคัญกว่าหน้าตาอีกอ่ะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความสูงครับ เกาหลีเป็นประเทศที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสูงมากๆเลย เพราะว่าความสูงเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ได้รับการยอมรับในสังคม จนถึงขนาดมีพ่อแม่บางคนพูดว่าฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกสูงขึ้นสัก10เซนติเมตรนะดีกว่าที่จะทิ้งมรดก100 ล้านให้ลูกซะอีก ความเป็นมาของเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรก็มาดูกันครับ อันนี้ที่มาก็มาจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ Create Trip เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่มีส่วนสูงเฉลี่ยของประชากรเนี่ยเรียกได้ว่าต่ำที่สุดในเอเชียเลยนะ ต่ำกว่าญี่ปุ่นอีกอ่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยญี่ปุ่นยังสูงกว่าชาวเกาหลีอีก ทีนี้เขาอ้างอิงจากการทำวิจัยของประเทศอังกฤษในประมาณ100 ปีที่ผ่านมาก็คือ100 ปีก่อนหน้านี้แหละ ในช่วงที่เขายังยากจนอยู่แล้วคนไทยก็ไปช่วยประมาณนั้น แต่ทีนี้100 ปีที่ผ่านมานี่ครับส่วนสูงเฉลี่ยของผู้หญิงเกาหลีเพิ่มมากขึ้นกว่า 20 เซนติเมตรเลยล่ะถ้าโดยปกติอย่างเตี้ยๆเลยนะ สูง 140 150 ก็มาเป็น 170 เฮ้ยสูงขึ้นเยอะเหมือนกันนะ นี่ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นความสูงเฉลี่ยของประเทศที่มากที่สุดในโลกเลยแหละ คือประเทศอื่นอาจจะค่อยๆสูงอย่างนี้ไง แต่ว่าเกาหลีนี่ก้าวกระโดดขึ้นมาเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามีนวัตกรรมอะไรของเขา จากการวิจัยนี้ยังบอกอีกว่าผลสำรวจความสูงเฉลี่ยผู้ชายและผู้หญิงที่อายุ 18 ปีจาก 200 ประเทศเลย ระหว่างปี 1914 กับ 2014 ก็ 100 ปีเป๊ะๆเลย ความสูงเฉลี่ยของผู้หญิงเกาหลีเพิ่มขึ้นจาก 142 เมื่อ100 ปีที่แล้วนะ เป็น 162 เซนติเมตรเลย ถือว่าเยอะขึ้นมาก ทำให้ความสูงเฉลี่ยของผู้หญิงเกาหลีที่เคยอยู่อันดับท้ายสุดเมื่อ 100 ปีที่แล้วนี่เพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับที่ 55 ของโลก ส่วนผู้ชายเกาหลีก็จะมีความสูงเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นมากเช่นกันครับ ก็โดยรวมปกติจาก100 ปีที่แล้วนะ 159 160 ประมาณนี้ กลายเป็น 174 โดยเฉลี่ย น่าสงสัยไหมว่าทำไมความสูงเฉลี่ยของคนเกาหลีถึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างแรกเลยครับ ก็เกี่ยวกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว ฟังดูแล้วงงเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่เขาว่าเกี่ยวนะ การพัฒนาที่รวดเร็วของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 นี่ถือเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของส่วนสูง โดยความสัมพันธ์ระหว่างส่วนสูงเฉลี่ยกับรายได้ต่อบุคคลระหว่างปี 1810 กับ 1989 นี่สูงขึ้นบวกตามความรวยเขาบอกว่ายิ่งรวยก็จะยิ่งสูงขึ้น เนื่องจากว่าเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ซึ่งส่งผลต่อรายได้ที่สูงขึ้นทำให้คนเกาหลีได้ทานอาหารที่มีสารอาหารต่อร่างกายมากขึ้นอ๋อนี่ไงเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายสมบูรณ์และสูงขึ้นนั่นเอง ส่วนปัจจัยที่2เนี่ยคือรัฐบาลเกาหลีเขาส่งเสริมด้านโภชนาการแล้วก็การสุขภาพที่มากขึ้น ของไทยเราก็เคยมีแจกนมโรงเรียนใช่ไหมนมบูดบ้างนมปลอมบ้างนะทิ้งบ้างระเบิดบ้างเยอะแยะ อยากให้เด็กสูงไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามครั้งยิ่งใหญ่ของทางเกาหลีครับที่ต้องการจะสร้างความตระหนักต่อความสำคัญของการออกกำลังเพื่อที่จะเสริมสร้างร่างกายแล้วก็เพิ่มความสูงให้กับประชาชน โดยที่ทางรัฐบาลเขาน่ะได้ทำโปรแกรมประกันสุขภาพที่ให้ความสำคัญกับความยาวของขามีเฉพาะทางแบบนี้ด้วย มากกว่าความยาวของลำตัวซะอีก ก็คือลำตัวสั้นก็ช่างมันเถอะแต่ขอให้ขายาวเป็นพอ นอกจากนี้ยังมีการออกกฎให้นักเรียนทุกคนต้องดื่มนมที่โรงเรียนทุกวัน รวมไปถึงจัดอาหารเสริมพวกโปรตีนเพื่อเสริมสร้างร่างกายของเด็กๆทีนี้ปัจจัยต่อมาก็คือคนเกาหลีส่วนมากนะเขาเริ่มที่จะตระหนักถึงความสำคัญทางด้านสุขภาพมากขึ้นครับอยากสวยอยากหล่ออยากดูดี โดยในช่วงปัจจุบันนี้นะคนรุ่นใหม่แล้วก็พ่อแม่รุ่นใหม่เขาตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพกันมากขึ้น ทำให้พวกเขานี่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆนอกจากทางด้านวิชาการให้กับเด็กๆเพิ่มขึ้นมากกว่าสมัยก่อนอีก ทำไมเสียงแหบ รวมถึงการให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพประจำปี ยิ่งไปกว่านั้นคนเกาหลีนี่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกๆอย่างรวมถึงกิจกรรมด้านการแพทย์ อะไรก็ตามที่มันจะเกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้ลูกๆของพวกเขาสูงถึงเกณฑ์ที่ต้องการนะครับตั้งแต่เด็กเลย แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือเขามีการปลูกฝังค่านิยมนะให้คลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูง ใช่เลยอันนี้เนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเขาเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญต่อรูปลักษณ์ภายนอกมากๆความสูงก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ได้รับการยอมรับจากคนรอบตัว ค่านิยมนี้ทำให้เกิดคำพูดประโยคนึงขึ้นมาระหว่างพ่อแม่ชาวเกาหลีนะว่า ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสูงขึ้น10 เซนติเมตรดีกว่าที่จะทิ้งมรดก100 ล้านเอาไว้ แต่ถ้าเป็นเราก็ขอมรดก100 ล้านเถอะเดี๋ยวความสูงไปหาพยายามเพิ่มกันเอง ถึงขั้นที่ว่าพ่อแม่ชาวเกาหลีเขามีความคิดประมาณว่า ถ้าลูกเรียนไม่เก่งนะก็ยังสามารถเรียนเพิ่มหรือว่าฝึกฝนตามเพื่อนๆได้อยู่แต่ถ้าว่าความสูงไม่ถึงเกณฑ์ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยโตไปก็อาจจะไม่มีโอกาสเพิ่มความสูงได้อีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมานะค่านิยมการให้ความสำคัญกับส่วนสูงเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2009 เนื่องจากว่ามีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของเขานะว่าในความคิดของเธอนั้น ผู้ชายที่สูงน้อยกว่า180เซนติเมตรคือคนขี้แพ้โอ้ <laughs> ขนาดนั้นเลย และแน่นอนว่าบทสัมภาษณ์นี้ก็ได้รับความวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชายอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะผู้ชายที่สูงไม่ถึง งานเข้าเลยครับ ผมเองก็177เองขาดอีก3และเนื่องจากนี้เองเนี่ยทำให้ความสูงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกกันในสังคมเกาหลีนะ เพราะว่าค่านิยมแบบนี้แหละ พ่อแม่เกาหลีก็กังวลแล้วก็กลัวว่าถ้าลูกๆของพวกเขาตัวไม่สูงหรือสูงไม่ถึงเกณฑ์ ก็จะไม่ได้รับการยอมรับในสังคม หรือหนักไปกว่านั้นก็อาจจะโดนแกล้งในโรงเรียน หรือพลาดโอกาสในดีในชีวิตไปเลย นี่มันเป็นเรื่องร้ายแรงระดับชาติเกาหลีเลยนะเนี่ย ทีนี้มีตัวอย่างของเรื่องความกังวลจากค่านิยมเนี่ยสามารถเห็นได้จากการสัมภาษณ์ของคุณคิม อินจูเป็นคุณแม่ของลูกชายที่อายุ6 ขวบ เธอบอกว่าเนื่องจากฉันและสามีเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ฉันก็อยากจะทำทุกวิถีทางนะที่จะช่วยให้ลูกชายของฉันสูงขึ้น เพื่อที่เขาจะได้ไม่โดนแบ่งแยกในสังคมเพราะความสูงของเขา แต่ด้วยค่านิยมแบบนี้นะทำให้ตลาดอาหารเสริมของเด็กโตขึ้นอย่างน่าตกใจครับในเกาหลี อ้างอิงจากกระทรวงความปลอดภัยของอาหารและยาของประเทศเกาหลีเนี่ยตัวเลขของตลาดอาหารเสริมสำหรับเด็กโตขึ้นมาก จาก 6,700 ล้านวอนในปี 2017 เป็น 27,000 ล้านวอนในปี 2018 คือปีเดียวเพิ่มมาอีก 14,000 ล้านวอน อะไรจะขนาดนั้นมหาศาลมาก นอกจากนี้ถ้าหากว่าเด็กๆมีสัญญาณการเติบโตที่ช้ากว่าปกตินะคือไม่น่าจะสูงแล้วล่ะ ส่วนสูงน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเกิน 10 เซนติเมตร ทางพ่อแม่เขาก็จำเป็นที่จะต้องฉีดฮอร์โมนให้กับเด็กๆแทนครับ เขาบอกว่าฮอร์โมนที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายของเกาหลีเนี่ยใหญ่ถึง 100,000 ล้านวอนหมายถึงตลาดการค้าของพวกนี้นะ บริษัทที่ขายพวกฮอร์โมนนี้ก็จะมีรายได้สูงขึ้นแบบมหาศาลเหมือนกัน แต่ฮอร์โมนเหล่านี้นะต้องฉีดบ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ 1 ปีครับ ก็เดือนละ 4 ครั้ง 1 ปี โอ้โห ถือว่าเป็นวิธีที่ราคาค่อนข้างสูงค่อนข้างแพงเลยล่ะ แต่ก็ยังอาจจะไม่ได้ผล 100% อีก ตัวอย่างอย่างคุณคิมแจชอนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเธอก็ฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะ ที่หน้าท้องมาตั้งแต่อายุ 13 ปี จนตอนนี้อายุ 25 ปีนะ ก็ยังถือว่าเตี้ยอยู่เลยอะทั้งที่พ่อแม่ของเธอตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนเกาหลีซะอีก เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไง คุณแม่ต้องไปถามคุณแม่แล้วล่ะ แล้วนอกเหนือจากอาหารเสริมกับฮอร์โมนแล้วนะ ก็ยังมีการส่งลูกๆไปที่ฟิตเนสที่มีโปรแกรม training เพื่อเพิ่มความสูงด้วย ความพยายามนี่สุดยอดจริงๆ เขามีเป็นคอร์สเลยนะ คอร์สเพิ่มความสูงเนี่ย ก็คือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ สัปดาห์หนึ่งก็ 2 ชั่วโมง เธอบอกว่าการอยู่ในสังคมเกาหลีนี่รูปร่างรูปลักษณ์คือทุกๆอย่างเลยในชีวิต ดังนั้นพ่อแม่ต้องทำทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อที่ให้ลูกๆของเขาได้โตแบบสมบูรณ์แล้วก็ไม่โดนล้อเนื่องจากส่วนสูงที่ต่ำผู้ชายในเกาหลีส่วนมากไม่ค่อยพอใจในส่วนสูงของตัวเองครับ ดังนั้นนะรองเท้าส่วนมากก็จะเป็นแนว หลอกๆอ่ะเหมือนกับว่าเป็นกึ่งส้นสูงแต่มองให้เหมือนกับเป็นรองเท้าปกติ ก็คือเสริมส้นไปให้ดูสูงขึ้นแบบนี้ แต่ก็มีถึงขั้นที่ว่าไปทำศัลยกรรมที่ จะเพิ่มความยาวของขาด้วย โดยที่อัตราผู้ชายไปศัลยกรรมเพิ่มความสูงของขานะ น่าตกใจมากครับ 10 คนเนี่ยไปทำอยู่ 9 คน โอ้โห เกือบครบทุกคนแล้วเนี่ยที่ไปทำศัลยกรรมเกี่ยวกับความสูง อยู่ไทยเรานี่ก็ดีแล้วเนาะ จะสูงเตี้ยก็ไม่ได้โดนล้ออะไรนักหนาหรอกก็ยังอยู่คบกันได้แบบสบายๆอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ